ครูรินสวัสดีค่ะ วันนี้ครูรินจันทร์ทำคลิปนำเสนอนะคะ แฟชั่นการนุ่งซิ่นของ เซเลบนะคะ ขอแนะนำอย่างเป็นทางการคนนี้ชื่อคุณครูนัทนะคะ เป็นคุณครูที่รับราชการครูสอนวิชาเอกภาษาอังกฤษนะคะ อยู่ที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ คุณนัทเคยเป็นนางนพมาศของจังหวัดสุโขทัยด้วยค่ะ ซึ่งคุณครูเองเนี่ยหลงไหลในการนุ่งซิ่นนะคะ จึงเลือกครูนัทมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะคะ นี่คือภาพครูนัทในขณะที่รับตำแหน่งนางนพมาศนะคะ ต่อไปจะเป็นภาพในอิริยาบถต่างๆที่คุณนัทเลือกนุ่งซิ่น ซิ่นทุกผืนที่คุณเห็นอยู่นี้นะคะ เรียกซิ่นตีนจกจากจังหวัดสุโขทัยค่ะ เป็นผ้าทออัตลักษณ์ดั้งเดิมโดยใช้ขนเม่นทอลายจากด้ายที่ว่างเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นผ้าแบบนี้ค่ะ ทอยากราคาค่อนข้างสูงนะคะ เพราะว่าใช้เวลาทอนานนับเดือนค่ะ แต่ว่าเมื่อคุณได้ครอบครองไปแล้วเนี่ยค่ะ สวยทนยาวนาน ยี่สิบ ปี สีสวยไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ นี่คือ สีประยุกต์ขึ้นมาใหม่นะคะ แต่ลายยังเป็นลายดั้งเดิมค่ะ อันนี้อยากให้เห็นลักษณะของเสื้อนะคะ แม้ใส่เสื้อคอกลมธรรมดาธรรมดาบวกกับซิ่นของจังหวัดสุโขทัยแล้ว สวยเรียบหรูดูแพง อันนี้เอามา mix and match นะคะ โดยใช้ซิ่นสามจุกของจังหวัดสุโขทัยค่ะ มาต่อนะคะ งานเล็กงานใหญ่เอาอยู่ค่ะ ผ้าหมักโคลนนะคะจะใส่สบายค่ะ ผืนที่คุณนัทเลือกใส่อยู่นี้นะคะ ผืนนี้เรียกซิ่นไวหวานจากจังหวัดสุโขทัยค่ะ ซิ่นไวหวานนี่ เรียบแต่ว่าดูน่ารักนะคะ นี่คือเป็นงานงานหนึ่งที่โรงเรียนเมืองเฉลียงได้จัดขึ้นนะคะ ซึ่งคุณครูแต่ละท่านก็เลือกใส่ซิ่นตามถนัดของตนเองนะคะ ผืนนี้เรียกซิ่นชะไม้จังหวัดสุโขทัย เชิงยกน้ำอ่างริ้วสีทองหัวแดงค่ะ เห็นไหมคะ ใช้แดงใช้เขียวตัดกันนะคะ เดิมๆค่ะ และผืนนี้นะคะ เรียกซิ่นหมากโคนลายดอกผักแว่นค่ะ คุณสมบัติของผ้าคือนุ่มพริ้วไหวไม่ร้อนนะคะ นุ่งเก๋ๆได้หลายแบบค่ะ นี่คืออีกภาพอีกหนึ่งส่วนนะคะ จากการเลือกเลือกผ้าไทยมาสวมใส่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นนุ่งโจงกระเบนหรือนุ่งอะไรก็ตามก็ดูสวยน่ารักนะคะ งามน่ามองนะคะ งามอย่างมีคุณค่าทีเดียวค่ะ ผืนต่อไปที่จะให้ชมนะคะ ก็คือซิ่นอันนี้นะคะ เป็นซิ่นตะล้อสีดำต่อเชิงยก ลักษณะของผ้าเชิงยกนะคะ คือทอแบบยกตะกอ แต่เป็นผ้าทอมือนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ไม่เกิน สองพันห้าร้อย บาทนะคะ อันนี้เป็นผ้าที่ทอง่ายกว่าซิ่นตีนจกค่ะ แต่ว่านุ่งแล้วสวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ ต่อไปค่ะ คุณนัทเลือกใช้ อันนี้คุณลินขอเรียกว่าซิ่นนางงามนะคะ เป็นซิ่นตะวาสีเขียวแดงนะคะ เชิงที่คุณนัทใส่อยู่เรียกว่าเชิงก้าวลายค่ะ นี่ก็เป็นซิ่นหมักโคลนที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นะคะ สนใจผ้าผืนไหนทักถามไถ่ครูรินเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ